เฮ้ย
ใช่ไหม
นี่เลยเอด้าขับรถไปนี่พอดเรื่องคุ้นๆนี่แล้วคนวันนี้คนนั่งหลังรถนี่คือท่านเกลิกเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ก่อนประมาณสักสิบถึงสิบห้านาที
เอาจริง อะไรอ่ะ สัมภาษณ์อะไรครับผมว่าไปครับผม
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว
โอเคนี่นี่ผมอยู่รายการอะไรตอนนี้ตอนนี้
เดี๋ยวพอ
รายการ Fake taxi ครับผม
เดี๋ยวพอลุงสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวลุงจะไปนั่งหลังรถเป็นเพื่อน
โอ้โห
เดินมาแล้วเราก็มาตะคอกใส่แล้วเราก็ลืม
ลุงสวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่หญิงเอ
ชื่อคนอื่นอ่ะ
เอาส้มตำ
ด้า
นี่มันจะไม่เป็นไรใช่
สองจานค่ะ
ขอบโอ้ขอบคุณที่เลี้ยงจ้าขอบคุณ
ไหมแต่ว่ามันซุยเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เธอไอ้ท่านเกิก
อะไร พี่ด้าตาฉ่ำเขาจะเขามามาจีบผมไม่เรื่อยๆเลยอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
เป็นอะไร
บอกผมมีแฟนแล้วด้วย
ไม่
รักแฟนผมมาก
นั่น
คือลุงแค่พูดความในใจเขาเขาคือเขาอะตีต่างเอาเองเขาหาว่าลุงอะชอบเขาแต่ลุงบอกไปว่า
ตอนเนี้ย ติ๊กต่างเอาเอง
ลุงอะไม่เดี๋ยวกูโดนอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เชี่ย เอาอย่างงี้
อ่ะ
พี่ได้มารถคันไหน
นี่คันนี้คันนี้
ไปเปลี่ยนรถเป็นรถสี่แล้วดูระหว่างทางดูที่เขาเขาจะทำยังไงมั่งอ่ะ เดี๋ยวพี่ได้จะจับตาดูเลย ไปคันนู้นไม่ต้องมาคันนี้
ก็เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอและฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช้เธอ เสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆ
เนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ก็ร้องเพลงเป็นอะไร
ไปไป ไม่เขาถามชะลุงว่าเออลุงอะลุงอะชอบเขาใช่ไหมลุงก็บอกลุงไม่ได้ชอบลุงแค่รู้สึกดี
อ่า เออ
เออแต่แล้วเขาก็เขินม้วนต้วนอะไรของเขาก็ไม่รู้
อืม ไม่เคยโดนผู้ชายจีบไง
ใช่แล้วลุงก็ไม่ได้ลุกหนักนะก็ลุงบอกลุงไม่ได้ชอบลุงแค่รู้สึกดีก็แบบเอออยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกมีพลังบวกรู้สึกอบอุ่น
ขนลุกว่ะ
ไปไปแล้วเบิกรถเลยครับ
นะ ดีกันนะดีกันนะเกิก
ขนลุกแปลกๆอ่ะ
โอ้ย
ดี
โอ้
ดีกันนะ
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ไปทำอะไรอ่ะ
ได้เหรอ เพิ่งมาได้เพิ่งเข้ามา
ครับ
ครับ ฟังเมื่อกี้นิดเดียวยังขนลุกเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
นี่เลยเอด้าขับรถไปนี่พอดเรื่องคุ้นๆนี่แล้วคนวันนี้คนนั่งหลังรถนี่คือท่านเกลิก
เอาจริง
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ก่อนประมาณสักสิบถึงสิบห้านาที
อะไรอ่ะ สัมภาษณ์อะไรครับผมว่าไปครับผม
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว
โอเคนี่นี่ผมอยู่รายการอะไรตอนนี้ตอนนี้
เดี๋ยวพอ
รายการ Fake taxi ครับผม
เดี๋ยวพอลุงสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวลุงจะไปนั่งหลังรถเป็นเพื่อน
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเราก็ตามน้ำกันเลย
ครับผม <laughs> คืออะไรวะมันเป็นรายการอะไรวะพี่อันนี้ผมไม่ทัน
เอด้าก็ เอด้าก็ขับรถไปก็คือขับไปเรื่อยๆแล้วพอเสร็จแล้วใช่ป่ะพอสักประมาณแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ท่านเกิกมาแล้วจ้ารอนานไหมขอโทษที่ให้รอนานนะ
อยู่กันสามคนทำไมเรียกชื่อผมคนเดียววะฮะตรงเนี้ย
ไม่เอด้ามันรู้อยู่แล้ว
ฮะ
หมายถึงแบบเอด้าไม่ต้องบอกอะไรมากมาย
ไม่ได้แล้วแล้วถามผมไหมว่าผมอยากรู้ด้วยหรือเปล่า
แล้วลงจากรถทำไม
ฮะ
เอามาขอโทษจ้ะ
เนี่ย
ฮะตาฉ่ำพูดกับผมดิ
อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
ฮะ
ฮะ
ใช่ฮะเหมือนกัน
พูดไปเรื่อยอะเราอะ
แต่บางทีในการพูดไปเรื่อยมันก็มีขวางไปด้วยความจริงจังจริงใจอยู่นะ โอ้ถนนอุ้มห่อบวกมีด
หนอนตัวตึง
ท่านเกิกนั่งหลังคนเดียวเหงาไหม
ไม่เหงา
ให้ฉันไปนั่งหลังเป็นเพื่อนก็บอกนะ
ไม่ไม่
เราจะได้คุยกันอย่างสะดวกใจ
สบายดี ผมรักแฟนผมมาก ผมกำลังนั่งดูรูปแฟนผมอยู่
ไอ้รูปที่ฉันส่งไปให้เมื่อตอนเย็นนะหรอ
<laughs> ไม่ใช่
เอาไม่ใช่หรอ
ไอรีนไอรีนน่ะแฟนผมอยู่เนาะเข้าใจป่ะ
อ๋อ นึกว่ารูป รูปที่ฉันเซลฟี่ส่งตัวฉันรูปฉันเองส่งให้เมื่อตอนเย็นอ๋อฉันเข้าใจผิดขอโทษที
ไหนวะ <laughs> บอกส่งข้อความมาหากูแล้วบอกเหงา
ใช่ ไม่เอถ้าเอด้าก็ลุงอ่ะก็แบบก็พิมพ์บอกท่านก็เออลุงเหงาแค่นั้นเอง
ไม่เหงาอ่ะ
ฮะ
ก็เหงาก็แค่เราเออเรารู้สึกเราแค่ช่วงเวลานึงอ่ะ เองเคย
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะแค่เวลาหนึ่ง
เองเคยเหงาเปล่าเอด้าเองเคยเหงาเปล่า
ฮะ
เองเคยเหงาเปล่า
ก็เหงา
เออเห็นปะเวลาเหงาเราก็อยาก รู้สึกเอออยากหาความสบายใจกับใครสักคน แค่นั้นเอง
ไว้ใจกันทั้งคนแล้วก็คือคนนั้นคือผมเหรอ ฮะ
เอ้าแล้วมันมันนั่งหลังไม่ได้วะ
ถ้าเธอเหงาเราชื่อฉ่ำเงี้ยเหรอ
ใช่เราถ้าเธอเหงาเราชื่อช่ำ ไม่ใช่หรอกก็แบบเออแบบ ก็อย่างที่บอกอ่ะคือ คือยังไงอ่ะ
เอาอีกแล้ว
นึก
ถ้ามันไม่มีอะไรถ้าฉ่ำไม่ต้องอธิบายอะไรทั้ง
ยังไงอะ
เอาโอเคโอเคโอเค
นั้นเว้ยเอาจริงๆ แต่ถ้าเกิดน้าฉ่ำน้าฉ่ำคิดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือน้าฉ่ำอธิบายเนี่ยประเด็นตรงเนี้ย
เดี๋ยวมันจะไปไกลกันใช่ไหม
ใช่
ก็ดีนะลุงก็อยากให้ความสัมพันธ์
ก็ดี <laughs> ก็ดีอะไรอ่ะ
ก็อยากให้ความสัมพันธ์มันไปไกลไงก็อยากให้มันไปไกลขึ้นดีกว่าสำคัญมันย่ำอยู่กับที่ไง
เอาจริงนะผมจะพูดแล้วผมจะพูดตรงนี้นะชัดเจนกันนะฉ่ำนะ
อ่ะลุงก็ชัดเจนเหมือนกัน
ไม่ว่ายังไงนะครับผมก็ให้นะฉ่ำได้แค่พี่น้องนะตรงนี้
ได้ ก็ลุงก็ให้ความสัมพันธ์
เพราะว่าผมเป็นคนของใจของผมอยู่แล้ว
ได้ก็เหมือนกันฉันก็ให้ท่านได้แค่เพื่อนเหมือนกัน
เป็นแบบไหนอ่ะ
ก็เพื่อนอะเพื่อนที่เพื่อนที่รู้สึกดีต่อกันมีใจต่อกันมีความปรารถนาดีให้กันและกันแค่นั้นนะ
เออ เอ้า